Okay, I came up with that whoop. I slide up in that.
เดี๋ยวเราไม่ได้มาใบ้หวยกันนะฮะตอนนี้
Jump. I said I came up with that whoop.
jazz rhythm เนี่ยสิ่งที่แจ๊สชอบคือจังหวะอะไร
Slide up in that. Watch me whoop. Let me whoop. Turn, turn. Watch me whoop. Let me whoop.
ไหนๆก็มาพูดถึงเรื่อง voicing แล้วผมขอต่อเลยแล้วกันเนาะเครื่องเปียโนหรือกีตาร์นะครับผมจะยกตัวอย่างในเปียโนก่อนเพราะผมเล่นเปียโนนะฮะหลายคนจะมีคำถามที่ถามบ่อยที่สุดในเรื่องของคอร์ดไม่ใช่เรื่องของการโซโล่นะไม่ใช่เรื่องของการจับคอร์ดด้วยแต่เป็นเรื่องของการ comping นะครับหลายๆคนจะถามว่าเฮ้ยเรา comping ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดกับคนโซโล่นะครับต้องบอกกันว่าการ comping นะมันคือการเล่นประกอบคนโซโล่นะครับขอ The Way You Look ท่อน A นะครับอ่ะนี่ลองทุกคนลองสังเกตที่เปียโนนะว่าเปียโนทำอะไรบ้างนะครับอ่ะโอเค one two one two
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel it grow just thinking of you, just the way you look tonight.
โอเคครับ อ่ะทุกคนสังเกตไหมอันนี้คือการ comp นะอันนี้คือ comp แล้วนะครับแต่การ comp อันนี้คือ basic ที่สุดเวลาผมสอนนักเรียนผมจะบอกว่าถ้าไม่รู้จะ comp อะไรนะครับเล่นตัวกลมเล่น whole note ไปเลยนะนี่คือ basic มันไม่ได้แย่เลยนะครับทุกคนฟังเมื่อกี้มันเป็นไงละมุนนะฟังง่าย
นวลมากใช่มัน smooth มาก
ใช่นะครับ
ชอบ
แต่ทีนี้ในเวลาเรา advance S S
Advance
เราขึ้นไปถึงในลำดับต่อไปในการ comping เนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับทีนี้ต้องมาพูดกันถึงว่า
ว้าว
Jazz rhythm เนี่ยสิ่งที่แจ๊สชอบคือจังหวะอะไรนะครับอ่ะถ้าทุกคนพูดถึงจังหวะ 1 2 3 4 จะให้ทายก่อนว่า 1 2 3 4 แจ๊สชอบเบอร์ไหน ผมก็จะบอกว่าแจ๊สเนี่ยชอบที่สุดคือ 2 กับอะไร
แปดอ่ะ
4 เอา8 เดี๋ยวเราไม่ได้มาใบ้หวยกันนะฮะตอนนี้โอเคเพราะฉะนั้น 1 2 3 4 แจ๊สจะชอบในจังหวะที่ 2 กับ 4อ่ะที่เรายกตัวอย่างถ้าเกิดเรา comp 2 กับ 4 จะเป็นยังไงนะครับอ่ะขอเพลงเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ one
Let's go.
a two a one two three four
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel it grow just thinking of you, just the way you look tonight.
อ่ะโอเคทุกคนเห็นไหมอันนี้คือ2กับ4อ่ะถามว่าแจ๊สชอบไหมแจ๊สชอบใช่ไหมคนเล่นแจ๊สชอบเล่น2กับ4ให้มันมีอะไรมากขึ้นแต่ถามว่าเล่นอย่างนี้ตลอดเป็นยังไง โคตรแข็งเลย นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าการ
ใช่
comping เนี่ยมันควรจะมีหลายๆอย่างมารวมกันนะครับทั้ง whole note เป็นไอเดียที่ใช้ได้ basic เลยนะครับ2กับ4ใช้ได้แต่ถ้ามาบ่อยไปมันก็เลี่ยนนะครับทีนี้มีอีกอันนึงที่แจ๊สชอบมากกว่า2กับ4คืออะไร อ่ะ1 2 3 4เรารู้แล้วว่ามัน2กับ4เนี่ยใช้แน่นอน แต่ถ้าเกิดผมถามว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 มันคือ 8 โน้ตนั่นเอง 8 โน้ตใน 1 ห้องนะครับ 1 and 2 and 3 and 4 and เพราะฉะนั้นจังหวะ and เนี่ยคืออีกหนึ่งสิ่งที่แจ๊สชอบ แจ๊สจะชอบอะไรที่ไม่ปกตินะครับ จังหวะตกเนี่ยไม่เอาอันที่ลองผมจะลอง comping โดยใช้จังหวะ and อย่างเดียวนะครับ จะ and 1 and 2 and 3 and 4 ลองดูนะ one two เอา one two three four
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel it grow just
และ และ และ
thinking of you.
อ้าวไอ้ตกนี่หว่าและ
Just the way you look
และ และ และ
tonight.
โอเค เห็นไหมทุกคนรู้สึกไหมครับว่าพอเรา comp ที่จังหวะยกปุ๊บเอ้ยมันเริ่มโยนมากขึ้นนะครับมันจะมีการแบบปะอึ่งปะอึ่งใช่ไหมอ่ะทีนี้ถามต่อและของ1และของ2และของ3และของ4แจ๊สชอบอันไหนมากกว่ากันไม่ใช่และของ1กับและของ3แต่แจ๊สจะชอบและของ2กับและของ4มันจะโยนมากกว่านะครับอ่ะทีนี้ลองยกตัวอย่างลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมจะ comping ที่และของ2กับและของ4นะครับ one two เอา one two three four
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel it grow just thinking of you. Just the way you look tonight.
นะครับทุกคนเห็นไหมว่าพอเรา comp ที่แรกของ2และของ4เอ้ยมันจะมีความ passing ด้วยมันจะโยนไปหาอีกห้องหนึ่งนะครับเล่นแรกของ4ปุ๊บโยนปึ้งนะครับแรกของ2ก็จะปึ้งที่จังหวะ3ที่มันเปลี่ยนคอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะให้ความโยนที่มากกว่าทีนี้การ comping ทั้งหมดทั้งมวลเราเอาทุกแบบมารวมกันทั้ง whole note เอย half note อีกแบบหนึ่งที่ลืมยกตัวอย่างไปคือการ comp แบบ quarter note นะครับลองดูแบบ quarter note ดูนะครับเอา one two three four
Someday, when I'm awfully low,
เห็นไหม นี่ครับ quarter note ก็ได้
when the world is cold,
นะครับ อันนี้จะเป็น whole note มั่ง
I will feel grow just
แล้ว2 1 2และ3 4และ 1 2และ3
thinking of you.
4และ 1 2 และ
Just the way you look
3 4 และ 1 whole note อีกทีหนึ่ง
tonight.
whole note half quarter note
Lovely,
เห็นไหมครับเวลาเรา comp quarter note เนี่ยมันจะค่อน
with your smile so warm,
ข้างแข็งแรงนะฮะเห็นไหมมันจะแข็งแรงเพราะมันตรงกับ
with
walking bass ด้วย
cheeks so soft,
อันนี้ค่อยมันเด้งขึ้นมาหน่อย
there is nothing for me but to love
2และ 3 4และ 1 2และ3
you.
4
Just the way you look tonight.